เผยคลิปวินาทีสุดซึ้ง ป๊อกตัดสายสะดือน้องมีก้า-มีญ่า เรียกได้ว่าออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฝาแฝดหมื่นล้าน น้องมีก้าและมีญ่า ฝาแฝดของนักแสดงสาวมาร์กี้ ราศี และสามีนักร้องหนุ่มป๊อก ภัสสรกร ท่ามกลางความยินดีของคนในวงการและแฟนคลับ ต้องบอกเลยว่าหน้าตาน่ารักน่าชังมาก คนหนึ่งเหมือนพ่อ ส่วนอีกคนหนึ่งก็เหมือนแม่ และวันนี้ทางทีมงานจะพาไปชมคลิปวินาทีของหนุ่มป๊อกตัดสายสะดือให้ลูกแฝดน้องมีก้าและมีญ่า ต้องบอกเลยว่าซึ้งและน่ารักมากจริงๆ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะขออนุญาตเปิดคลิปวิดีโอให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เพราะไม่สามารถเปิดคลิปเต็มๆให้ดูได้จริงๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆสามารถตามไปดูคลิปต้นฉบับได้ที่ลิงก์ในรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ขอบคุณค่ะ